สวัสดีครับ สบายสบายสไตล์หนึ่งต้นครับ มาพ้อกันอีกแล้วนะครับ มื้อนี้เป็นวันหยุด ช่วงหยุดยาวนะครับ 3 มื้อ วันปิยมหาราชครับ มื้อนี้ก็ว่างๆ ช่วงบ่ายครับ ก็พาทุกคนไปหาวัตถุดิบหลักเฮาอีกแล้ว มื้อนั้นผมก็พาไปไต่แล้วเนาะครับ จิโป่ม <laughs> มื้อนี้ก็สิไปขุดครับ พาไปขุดเนาะ เบิ่งวิธีหาที่อีกวิธีหนึ่งครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เข้าหน้าหนาวนะครับ ก็จะเป็นอาหารตามฤดูกาลนะครับ ก็จิโป่มมันก็จะมีช่วงเบิดฝนครับ กำลังสิเข้าหนาวก็สิขุดฮูนะครับ ก็สิมีฮ่องแหน่ มื้อนี้ว่างก็สิพาไปขุดอีกครับ ไปครับ อุปกรณ์เฮาก็พร้อมแล้ว นี่เนาะ เตรียมหน่อย นี่ขวดใส่ครับ ไปครับ พ้อกัน ไปเบิ่งฮูนำเนาะ ลักษณะฮูครับ อันนี้เป็นฮูแบบที่หนึ่งเนาะครับ เพิ่นก็จะมีแต่ฮูแล้วก็ปิดฮูไว้น้อยหนึ่ง มีแต่ขวยไหมครับ ก็ปิดไว้น้อยหนึ่งนะครับ นี่ครับ นี่ มันก็จะปิดไว้นิดเดียวครับ แต่ว่าอันนี้ก็จะขุดยากเนาะครับ เพราะว่าเป็นพลาสติกบ่อกุ้งครับ เป็นกระชังบกนะครับ มันขุดยาก ผมก็สิบ่ขุด แต่ว่าผมพามาเบิ่งซื่อๆ แล้วก็สิพามาเบิ่งอีกฮูหนึ่ง อันนี้ก็มีลักษณะคือกันครับ นี่นะครับ นี่ครับ นี่ เพิ่นก็จะปิดไว้ เป็นลักษณะขี้ดินขวยเพิ่นขุดออกมาเนาะ แต่ว่ามันบ่เป็นกองขึ้น นี่ก็ขุดยากคือกันครับ เพราะมันเป็นขอบประตูเนาะ ผมพาเบิ่งฮู ผมพาไปอีกหม่องหนึ่งครับ ไป เห็นนะครับ ขวยอีกขวยหนึ่งเนาะ นี่ครับ นี่ ขวยเพิ่น ผมก็สิขุดขวยนี้ขวยที่แรกเนาะ เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องให้เบิ่ง แต่ว่าบ่ได้เบิ่งในฮูดอก เดี๋ยวจั่งให้ผมขุดลงไปจักหน่อยจั่งเบิ่งเนาะ สิเริ่มขุดขวยนี้ครับ สังเกตครับ เห็นบ่น้อ เพิ่นสิมีอยู่สองฮูเนาะครับ นี่ฮูหนึ่ง นี่ฮูหนึ่ง นี่ฮูหนึ่งเนาะครับนี่ แล้วก็อันนี้อีกฮูหนึ่ง บ่ฮู้ว่าฮูใด ฮูอีหลีฮูหลอกนะครับ เพราะว่าเพิ่นสิมี เขาเอิ้นแปวนะครับ เป็นทางออกฉุกเฉิน ทางลับเพิ่น ผมก็บ่ฮู้ว่าทางใด แต่ว่าผมก็สิขุดไปถึงสองฮูนะครับ เบิ่งต่อครับ พี่น้อง ขุดมาไกลแฮงครับ จากนี้ขุดมา ขุดมา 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 ฮอดนี้นะครับ นี่ เฮาก็มาพ้อโพรงเพิ่น แต่ว่าจักเพิ่นสิไปไสต่อ นั่น เห็นบ่ครับ มีสองทาง ทางหนึ่งขึ้นทางเทิง ทางหนึ่งไปทางพุ้น นี่ครับ โอ้ เห็นบ่น้อ กล้องนี้ก็กล้องบ่ชัดซ้ำ นี่ เพิ่น เห็นบ่ครับ เพิ่นจะไปคาบ ยามคืนเนาะครับ เพิ่นจะไปกัด คาบเอาใบไม้ลงมาไว้ถ้ากินเนาะ นี่โพรงเก็บอาหารเพิ่น เอ้า เดี๋ยวขุดไปอีกจักหน่อยครับ เห็นแล้วครับ เห็นตัวบ่นอ นี่ เราก็จะเห็นตัวเพิ่นแล้วนะครับ ขุดมาโดนเติบ เดี๋ยวผมหยิบออกมา นี่ครับ เห็นแล้วบ่ครับ ตัวแรก แหกหมานเนาะ ไปกันต่อ ฮูต่อไป ขวยต่อไปครับ ครับผม จะพามาเบิ่งขวยแบบที่สองเนาะ มันก็ลักษณะใกล้ๆ กัน แต่ว่าอันนี้มันขุดขึ้นมาแบบเป็น นี่เห็นบ่ครับ โผล่ขึ้นมาเลย นี่ฮูมันจะอยู่ประมาณนี้เนาะ นี่ขวยน้อยๆ แบบที่เราเคยเบิ่ง เคยเห็นกันวันที่แรกนะเนาะ เดี๋ยวเราก็จะขุดกันทั้งสองแบบนี้นะครับ ขวยเพิ่นอยู่ใกล้กันเนาะ ผมก็จะขุดเลย เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งตอนเห็นโตเด้อครับเด้อ ผมจะบ่ให้เบิ่งตอนขุด เพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ โอเคครับ โอ้ พี่น้อง เลิกคักครับ เดี๋ยวผมซูมให้เบิ่ง เห็นบ่เนาะ โอ้ ครับ ดำๆ นั่นนะ นี่ เดี๋ยวผมจะหยิบออกมาเนาะ เห็นบ่ครับ โอ้ ไอ้ตรง พี่น้อง ตรงขานี่ ตรงขาเพิ่นนี่ครับ ขาเพิ่นนี่ มันเป็นหนามๆ เนาะครับ ถ้าเพิ่นยันนี่บาดเลยนะครับ ครับผม นี่ตัวที่สองครับ ไป ขุดฮูใหม่เนาะ ครับ ได้อีกแล้ว ฮูนี่บ่เลิกครับ มันก็สิประมาณขวยขึ้นขวยมันนั่นแหละครับ ถ้าขวยใหญ่ก็สิอยู่เลิกเนาะ อันนี้ขวยน้อยๆ แน่ก็อยู่บ่เลิกเนาะ ครับ ไปฮูต่อไปเนาะ ขวยต่อไปนะครับพี่น้อง เห็นแต่ปีกเนาะ นี่น้อยอยู่ เห็นแต่ปีกเพิ่น เดี๋ยวผมหยิบขึ้นมาเนาะ ครับผม ไปครับ ไปตัวต่อไป เห็นไหมครับ เนาะ นี่ อันนี้ผมสับขาเพิ่น สับก้นเพิ่นครับผม นี่เนาะ ไปครับ ไปต่อไป ครับ พี่น้องครับ เห็นอีกแล้ว อ้าย นี่ หวี ยังงามเลยตัวนี้ เอ้า เห็นอีกแล้วครับ ได้อีกแล้ว นี่ โอเคครับ ไปต่อไปเนาะ ครับ ไว้นี่อยู่ตื้นเลยเนาะ อึ๊บ นี่ นะครับ ไปต่อไปเนาะ พี่น้องครับ อันนี้บ่ได้ขุดเลิกเนาะ ขุดลงไปพ้อเพิ่นมาแอบแทะตอไม้อยู่นี่เนาะ นี่ นี่ อึ๊บ ครับ ครับ ไปไว้ต่อไป พี่น้องครับ เห็นบ่ นี่ นี่ดำๆ นี่ ไว้นี่ก็อยู่บ่เลิกเนาะ มีไปนะครับ โอ้ ตัวใหญ่แฮงครับ ตัวใหญ่แฮง นะครับ ไปต่อไป พี่น้องครับ เห็นอีกแล้วครับ นี่ โอ้โห ตัวนี้ก็ใหญ่คือกันครับ ไปครับ ไปต่อไป พี่น้อง โอ้ย ฮูนี้แค่นี้บ่เลิกครับ นี่ นี่ครับ นี่ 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 โอ้ ตัวนี้ตัวใหญ่แฮงครับ เต็มเลย ไปครับ ไปต่อไปเนาะ ผมก็ว่าผมจะไปเปลี่ยนกล้องนำเด้ เพราะว่ากล้องตัวนี้มันเป็นบ่ชัดจั่งใดดอกเนาะ โอเคครับ ไปพ้อกันควยหน้าเนาะ เฮ้ย พี่น้องครับ ว่าสิไปเปลี่ยนกล้อง ระหว่างทางเห็นควยก็เลยขุดซะก่อน โอเคครับ เห็นอีกแล้ว นาน นี่ครับ ขาดีดตึงๆ ตึงๆ นี่ ถ้าเฮาบ่นั่นดีๆ นี่ จับบ่ดีนี่นะครับ มันสิสอยเลยนะครับ มือนี่สิเป็นเสียนเป็นเสียนเลยครับ เพราะว่ามันเป็นหนามเนาะครับ เห็นบ่ครับ ไกลแฮงก็บ่เห็นเนาะ โอเคครับ ผมไปเปลี่ยนกล้องตัวใหม่เนาะ ไปครับ หาครับ บาดนี้ได้กล้องดีมาแล้วบาดนี้เนาะ ชัดขึ้นหลายก็เห็นชัดแจ๋วเลยบาดนี้ แบตก็เบิดนำครับ กล้องมาหันนี้เนาะ หาครับ พ้อขวยบักใหญ่นี่ ผมก็สิขุดต่อเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวผมพ้อโตมาแล้ว ผมอยากสิถ่ายเบิ่งเนาะ โอ้ พี่น้อง ขวยใหญ่ก็จริงครับ เลิกคือกัน โอ้ เห็นบ่เนาะ เห็นบ่เนาะ โอ้ เดี๋ยวผมซูมเข้าไปเบิ่งเนาะ ซูมได้บ่เนาะ วิดีโอนี่ซูมบ่ได้ตัวนี่ ซูมจั่งใดเนาะ ฮะ พี่น้องเอ้ย นี่ละกล้องชัดปานนี้ โอ้ย จกลงพี่น้อง ไกลแฮง โอ้ อยู่เลิกๆ พุ้น ขวยก็ใหญ่จริงอยู่ดอก แต่ว่า <laughs> มันก็เลิกนำเนาะ ดินมันซุ่ม ครับ ไปขวยต่อไปเนาะ ไป ครับ ขวยใหญ่อยู่ แต่ว่ากะลงบ่เลิกเนาะ นี่ เห็นแล้วครับ โอ้ย ไคอยู่ ขวยใหญ่บ่ลงเลิก อุ้ย อุ้ย อึ๊บ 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 นี่ ขาแสบได้ครับ ถิ่มบ่ได้ <laughs> นะครับ ไปขวยต่อไปครับ พ้ออีกแล้วครับ เห็นบ่นอ นานเนาะ เดี๋ยวผมหยิบออกมาให้เบิ่ง อ้าว วิธีจับนะครับ ก็จับคือผม จับสองขาเพิ่นบีบใส่กันนะครับ เพิ่นก็จะบ่ดีดเฮา นี่ครับ จับขาเดียวบ่ได้ครับ ขาเดียวเพิ่นก็ดีดขาถิ่ม ขาเพิ่นก็จะถิ่มไปเรื่อยนะครับ เพิ่นก็จะเต้นไปทางอื่นเลย จับปากบ่ได้เพิ่นก็กัดเฮาคือกันครับ ถ้าผู้ลางคนขุดก็ ถ้าเห็นหัวออกมานี่ ก็อย่าจกโลดเด้อครับ ลางเทื่อหัวขี้เข็บก็สีเดียวกันเนาะ ลักษณะทรงคือกัน เพราะฉะนั้นก็อย่าไว้ใจมันเนาะ นี่ครับ ขี้เข็บมันก็บ่ค่อย มันก็บ่มีตา บ่มีหนวดจั่งซี้ดอกครับ มันก็มีหนวดหน่อยๆ เนาะ แต่ว่าก็บ่ปลอดภัยครับ ถ้าเห็นหัวออกมาครับ ขวดๆ เบิ่งซะก่อนให้มันเห็นปีกเห็นขาครบซะก่อนเนาะ จั่งหยิบจั่งจก เพราะว่าช่วงฝนตกนี่ ขี้เข็บก็เข้าฮูคือกันครับ ไปใหม่ครับ ไปฮูใหม่ ไป ครับผม นี่เนาะ เห็นแล้ว โอ้ ตัวใหญ่ อยู่บ่เลิก อึบ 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 โอ้ อย่าดีด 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 ได้แล้วครับ ขุดนี่ก็เมื่อยคือกันเด้อพี่น้อง บ่คือกันกับไปไต่เนาะ ไต่สับเอา สับเอา ไปครับ ไปขวยต่อไปเนาะ ครับผม เห็นแล้วครับ นี่ เห็นแต่ก้น ครับ ตัวงามๆ ไปครับ ไปขวยต่อไปเนาะ พี่น้องนะครับ นี่ กำลังกินแล้วแบบครับ นะครับ นี่ โอ้ โอ้ มดแดงกัดมือ มดแดงกัดมือ ครับ ไปขวยต่อไปเนาะ แถวนี้สิหลายแน่ เบิ่งเด้อพี่น้อง หนึ่ง สอง ครับ นี่สาม นี่สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็แปด แถวนี้นี่ อันเก้า 10 11 ครับ มีอยู่ประมาณ 11 ขวยเนาะ แต่ว่าจักสิได้จักโตบ่ฮู้ ไปครับ ไปลุ้นกัน ไคอยู่ครับ มันอยู่บ่เลิก นี่เนาะ โอเคครับ ไป ไปต่อไปครับ ครับผม พ้ออีกแล้ว นี่ครับ ตัวงามๆ เลยคือกัน เอา ไปครับ ไปฮูต่อไปเนาะ ไปพี่น้อง พอแล้ว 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 โอ้ ตัวงามๆ ครับ ขุดบ่เลิก ไคแน่ครับ แถวนี้เป็นดินทรายเนาะ ขุดง่ายแน่ ไปครับ ไปขวยต่อไป ขุดแล้ว พลาดละขวยหนึ่งครับ ฮูเสีย <laughs> ไปครับ นี่ครับ ขุดลงไปบ่ทันฮอดฮูเนาะ เพิ่นขึ้นมา ก็บ่พ้อฮูแปวเพิ่น ปกติเพิ่นนี่เป็นฮูแปวครับ มีฮูหลักเพิ่นอยู่พี้ นี่เนาะ แต่ว่าผมพ้อเพิ่นอยู่นี่พอดี เพิ่นก็แล่นซัดขึ้นมาพี้เนาะ ก็เลยบ่ได้ขุดเลิก โชคดีไปครับ นี่ โอ้ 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 นี่แหละครับ นี่ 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 เห็นบ่ มันจะเป็นหนามดีดแต๊บๆ ไปถ้าจับบ่ถืกขาเพิ่น ไปครับ ไปขวยต่อไปเนาะ ได้อีกแล้วครับ เนาะ นี่ ปีกเต็มแล้วครับตัวนี้ครับ เนาะ ไปครับ ไปขวยใหม่เนาะ พอแล้วครับ อุ้ย นี่ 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 เดี๋ยวผมซูมเบิ่งจักหน่อยได้บ่ อ้าว นี่เนาะ อึ๊บ นี่ อู้ ตัวใหญ่แฮงครับ ตัวใหญ่หลาย ตัวใหญ่หลาย ตัวใหญ่แฮง ตัวใหญ่แฮง ไปครับ ไปขวยต่อไปเนาะ พี่น้อง จักฮูมันตื้นเนาะ โอ้ย อุ้ย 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 กัด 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 นี่ครับผม ขวยใหญ่อยู่แต่ฮูบ่เลิกเนาะ ไคแน่ ไปครับ ไปขวยต่อไปเนาะ ครับผม เห็นบ่ครับ เห็นแต่ปีกงามๆ เนาะ นี่ ก็ตัวใหญ่ครับ แต่ว่าผมก็นี่สับขาเพิ่นเนาะ ไปครับ ไปฮูต่อไปเนาะ ครับผม มันมีฮูเลิกทั้งพี้เนาะ ผมขุดไปแล้วมันเป็นขอนไม้นี่ครับ มันเป็นขอนไม้เนาะ ลงไปไต่พู้นบักเลิกหนึ่ง นึกว่าสิบ่ได้โต ก็เลยมันมีฮูคู่กัน ก็เลยมาลองขุดเบิ่ง เพิ่นอยู่ฮูพี้ครับ อาจจะคนละโต อาจจะคนละโตคนละฮูบ่จัก แต่ว่าอันนี้เพิ่นอยู่ฮูตื้นเนาะ โอ้ย แค่นี้ ไปครับ ไปฮูต่อไป
คุณพ่อคะ ยังอ่ะ
พอแล้วครับ นี่สับขา <laughs> นี่ ได้แล้วครับ ตัวบักใหญ่เลย
อิหยัง
ครับ เอาไปต่อ ขวยต่อไปเนาะครับ ครับ ขุดพ้ออีกแล้ว อึ๊บ โอ้ย มันดีดครับ ดีดแฮงหลายเลยนี่ นี่ โอ้ เอ้ย เจ็บมือแล้วครับ ไปครับ ไปขวยต่อไป ครับ พ้ออีกแล้ว นี่บ่เลิกเนาะ โอ้ อันนี้สับขาเพิ่นจักหน่อยเนาะ
เจอขี้โปมหลาย
โอ้ เอาปิดขวดนะครับ ไปห้องต่อไปครับ
เอาเสียมัน
เอ้า พ้ออีกแล้วครับ อึ๊บ อึ๊บ เอาได้แล้ว น้องว่ายังวะพี่ น้องว่ายังวะพี่ มีผู้ซอยครับ ครูโดนได้มีผู้ซอยเนาะ เปิดได้ปะเนาะ เออ เปิดขวดเด้อ พ่อสิเอาใส่
แม่หนูจะ
ปิดลูก ปิดฝาครับ ปิดฝา ไปครับ ไปต่อไปเนาะ ครับ พ้ออีกแล้ว นี่ อึ๊บ อึ๊บ
ใส่
มันวง อันขี้กระเดือน
ใส่
โอ้
น้องคนตัวมา น้อง
น้องว่าเปิดครับ เปิดขวดครับ นี่พ่อสิเอาใส่เนาะ ครับ
น้องคนตัวมา
มาครบแล้วครับบัดนี้ <laughs> หากินมื้อแลงเนาะครับ อาหารแลง
เออ หนูเป็นคนถือ โอ้ น่ารัก
ครับ พอแล้ว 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 เออ มันอยู่บ่เลิกเนาะ ได้แล้วครับ เดี๋ยวเฮาย่างไปพุ่นก็ได้ เอาเปิดขวดครับ เปิดขวดครับ เปิดขวดให้พ่อครับ
ไว้หนึ่งว่า
ครับ ไปต่อครับ เห็นนะครับ โอ้ เห็นบ่เนาะ คือมืดแท้เนาะ เดี๋ยวผมสิจกขึ้นมาให้เบิ่งเนาะ อึ๊บ นี่ครับ แล้วย่างไปใส่ขวดนำเพิ่นเนาะ เปิดขวดครับ ลูกครับ
รู้จะไทย
อึ๊บ อึ๊บ โอเคครับ ไปขวดต่อไปเนาะ
รู้จะไทย อุ้ย รู้
เห็นแล้วครับ เออ นี่เนาะ นี่ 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 เห็นแล้วครับ น้องว่าเปิดขวดครับ พ่อสิเอาใส่ โอเคครับ ไปต่อไปครับ พอแล้วครับ พออีกแล้วครับ นี่ โอ้ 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 ระวัง ระวัง ระวัง
พ่อต้นไม้
โอ้ย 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 ครับผม ครับผม พออีกแล้ว นี่ครับ
แต่เขาคุยคุยโบมหรือเปล่าน่ะ
เปิดขวดทาแล้วทั้งผี
พ่อหนูก็คุย
อ้าวปิดขวดครับไปกันต่อครับ
อาจารย์
หาพักเมื่อยครับ
อาจารย์หนูว่าดีเป็น
มาเบิ่งบรรยากาศเนาะ
อาจารย์ครับหนูว่าดีเป็นนี่
ครับ ครับผมครับโอ้มาขุดไต่กกตรงใหม่ หลายครับ เฮ้ย
ลูกกาจับ
<laughs> ครับผม
แม่เด็ก
อุ้ยตัวงามครับ
ลูกกาจับ
กินได้มึงดีเนาะถอดจวดจวด
คุณพ่อ
โอ้ย
หนูกาจับหนูเลย
<laughs>
คุณพ่อหนูกาจับ พ่อ อุ้ยพ่อก็ดูหน่อยอ่ะ ดูเลย้
โอ
ดูเลย
ไปครับไปหาต่อ
คุณพ่อ
พอแล้วครับเอ้ย คือเลิกแท้เนาะ เบิ่ง เอาแนวใดเนาะคือเลิกแท้
โอ้นี่แหละเอามือใส่อิบ อิบเอาอิบอิบอิบแล้วก็ปูด ปูดจ้า
อ้าวได้แล้วครับ
ปูดปูด
นี่ นะครับไปต่อหูต่อไปเนาะ
อิบ รับ ชอ นุ่นต่อไปอยู่ข้างในพ่อ
ครับ ครับผมเอาพี่น้อง ซื้ออยู่บ่ถุงละซาว ถุงละซาวครับถุงละซาว
เขามานี่
โอ้ยตัวอวบๆมันอ้วนเนาะ โอ้ย
เขามานี่
ถุงละ20 บาทรับไหมครับ มีเยอะนะครับสั่ง pre-order ได้เก็บสดๆจากต้นทุกวัน <laughs> โอ้ยผมจะเอาไปเป็ดครับ คือสิดีอยู่
คุณพ่อคะ
เอาเห็นนี่เลยครับอึ๊บ กัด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 ทั้งกัดทั้งดีด
เอาดินมาใส่มือดิหนูจะเอาดินมา
นี่ครับ
หนูจะเอาดินมาใส่มัน มา จุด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 ลอยมัน
เปิดขวดนะครับ
พักดินลงไป พักดินลงไป
ว่างเสียมก่อนว่างเสียมก่อน
พักดินลงไป
เปิดขวดนะครับ
พักดินลงไป พักดินลงไป พักดินลงไปพักดินลงไป พักดินลงไป
ปิดไปครับ ไปครับ ไปต่อไป ครับผม พออีกแล้ว เนาะ
ก็เสียแม่ แบ่งหนูพ่อ เอาขึ้นแล้วหนูจะถมดินนะ
นี่ครับ เปิดขวดครับเปิดขวดครับ
ถมลุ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 ม
ไปครับไปไว้ต่อไป
พ่อ
ครับผมเห็นบ่ครับ นี่ กำลังติ่งอยู่เนาะ
พ่อลุงนี้
ไป มาครับ
ซุกเหรอ ลุงนี้ซุกแล้ว
อ้าว
พ่อลุงนี้ซุกละ
โอ้กัดผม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 ว่ามากครับเปิดฝาขวดได้แล้วเปิดฝาขวดได้แล้วครับ หันสิกัดพอได้นี่ ว่างเสียงก่อนครับ
แม่แกไปยัง
ครับผม สรุปยอดของมื้อนี้เนาะครับ ก็สิได้ประมาณ 30 โดยประมาณเนาะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะเอาไปทำเมนูเนาะครับ ทอดกรอบ แต่ว่าก็สิบ่ได้ทอดให้เบิ่งเด้อ เพราะว่าก็
โอเค
มีให้เบิ่งอยู่แล้วเนาะ แต่คลิปก่อนเนาะครับ ให้เบิ่งวิธีการเนาะ วิธีการก่อนเฮาจะได้กินเลยครับ จิโป่ม บ่แม่นเฮาสิกินทอดเบิดนะครับ เบิ่งเด้อครับเด้อ ครับ ขึ้นมาเฮาจับนะครับ เฮาก็เด็ดปีกก่อนครับ เด็ดปีกแล้วก็เด็ดก้นเนาะครับ ก็จะดึงไส้ แต่ว่าก็สิมีต่อมขี้อยู่คอเพิ่นครับ เฮาก็ต้องเด็ดหม่องคอก็เอาออกนะครับ อันนี้เอาถิ่มครับ เบิ่งนะครับ เด็ดปีก เด็ดก้นครับ ก็ดึง ก็จะเป็นไส้ขี้เพิ่นเนาะ มันก็จะมีต่อม คือเป็นคือหล่อครับ อยู่คอเพิ่น ปุ๊บ เฮาก็จะได้นะครับ อึ๊บ นี่ ก่อนเฮาก็จะได้กินครับ นี่นะครับ ก็จะคอกับก้นครับ ปีกครับ ครับผม ก็ลากันด้วยภาพของจิโป่มที่จะพร้อมทอดเนาะครับ พร้อมทำอาหาร คลิปนี้ก็จะเอาไว้แค่นี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำผมนำครับผม เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ ในการทำคลิปต่อๆ ไปครับ สบายๆ สไตล์หนึ่งต้นครับ ขอบคุณครับ